สถานการณ์วิกฤตการณ์บริเวณแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาในขณะนี้ได้ทวีความรุนแรงและร้อนแรงจนถึงขีดสุดอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในรอบหลายทศวรรษ ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของความขัดแย้งและการเผชิญหน้าทางทหาร สิ่งที่โลกกำลังจับตามองเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การปะทะกันด้วยกำลังอาวุธหนักหรือการแสดงแสนยานุภาพบนหน้าสื่อสังคมออนไลน์ แต่คือการเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญของกองทัพไทยที่ตัดสินใจก้าวข้ามจากยุทธวิธีตั้งรับแบบเดิมไปสู่มาตรการเชิงรุกที่มีความเด็ดขาดและแยบยลยิ่งกว่าเดิม นี่คือช่วงเวลาที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกถึงความเหนือชั้นของกองทัพไทยในการใช้ ยุทธการดับตะเกียงซึ่งเป็นการปฏิบัติการลับที่พุ่งเป้าไปที่จุดตายของศัตรูอย่างแม่นยำนิยามของยุทธการดับตะเกียงเนี่ยไม่ใช่เพียงการทำลายล้างด้วยระเบิดหรือกระสุนปืนแต่เปรียบเสมือนการปิดสวิตช์การทำงานของกองทัพฝ่ายตรงข้ามจากภายใน โดยอาศัยการตัดท่อน้ำเลี้ยงหรือวงจรเสบียงคลังที่เป็นดั่งเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงทหารนับพันนายที่ประจำการอยู่แนวหน้าในขณะที่เสียงปืนยังคงดังระงมตามแนวป่าสิ่งที่น่ากลัวและทรงอานุภาพทำลายล้าง ยิ่งกว่ากระสุน คือความเงียบงันของกระเพาะอาหารที่ว่างเปล่า การที่ฝ่ายไทยสามารถเข้ายึดขบวนรถเสบียงจำนวนมหาศาลกว่า ห้าสิบ คันได้นั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่ชัยชนะทางโลจิสติกส์ แต่เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังกรุงพนมเปญว่าประเทศไทยจะไม่ยอมตกเป็นฝ่ายตั้งรับอยู่เพียงในที่ตั้งอีกต่อไป แต่เราพร้อมที่จะใช้มาตรการกดดันในทุกมิติเพื่อปกป้องอธิปไตยและรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวพรมแดนการปฏิบัติการครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความฉลาดทางยุทธวิธีที่กองทัพไทยนำมาปรับใช้เพื่อลดการสูญเสียเลือดเนื้อของกำลังพลฝั่งเราให้น้อยที่สุดแต่สร้างความเสียหายต่อขวัญและกำลังใจของฝ่ายตรงข้ามอย่างมหาศาล ความพ่ายแพ้ของระบบส่งกำลังบำรุงกัมพูชาในครั้งนี้ได้เปิดแผลให้เห็นถึงความเปราะบางภายในกองทัพที่ไร้การสนับสนุนที่ยั่งยืนและความล้มเหลวของการบริหารจัดการที่ละเลยปัจจัยพื้นฐานที่สุดของนักรบ นั่นคือปากท้อง ยุทธการดับตะเกียงจึงถือเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะที่กองทัพกัมพูชาต้องเผชิญซึ่งจะนำไปสู่ความโกลาหลและการพังทลายของระเบียบวินัยทหารอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองชายแดนของทั้งสองประเทศเบื้องหลังความสำเร็จของยุทธการดับตะเกียงที่สร้างความตื่นตะลึงไปทั่วทั้งภูมิภาคนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญแต่เป็นผลพวงมาจากการวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบในระดับวินาที โดยจุดเริ่มต้นของปฏิบัติการเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดของคืนเดือนดับซึ่งเป็นเวลาที่เอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติการลับทางการทหารมากที่สุดกองทัพไทยได้ยกระดับการป้องกันชายแดนสู่มิติใหม่ด้วยการบูรณาการเทคโนโลยีการตรวจการที่ล้ำสมัยที่สุดเข้ากับความชำนาญพื้นที่ของหน่วยทหารพรานและทหารม้าอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนสมรรถนะสูงที่ติดตั้งกล้องตรวจจับความร้อนเทอร์มอล Imaging ถูกส่งขึ้นบินลาดตระเวนในระดับความสูงที่เสียงเครื่องยนต์ไม่สามารถลอดไปถึงหูของฝ่ายตรงข้ามได้ทำให้กองบัญชาการส่วนหน้าของไทยสามารถมองเห็นความเคลื่อนไหวของขบวนรถเสบียงกัมพูชาทั้ง ห้าสิบ คันได้อย่างชัดเจนตั้งแต่นาทีแรกที่พวกมันเริ่มเคลื่อนขบวนออกจากคลังส่วนหลังในฝั่งกัมพูชา ขบวนรถบรรทุกขนาดใหญ่เหล่านี้ไม่ได้เดินทางอย่างโดดเดี่ยวแต่มีการวางกำลังคุ้มกันอย่างหนาแน่นด้วยทหารติดอาวุธครบมือ เพราะทางพนมเปญเองก็รู้ดีว่าหากเสบียงคลังชุดนี้ซึ่งบรรจุทั้งข้าวสารอาหารแห้งเวชภัณฑ์และเชื้อเพลิงคุณภาพสูงไม่สามารถไปถึงมือทหารที่แนวหน้าได้สิ่งที่จะตามมาคือหายนะและการสู้รบที่ไร้ทิศทาง อย่างไรก็ตามสิ่งที่ฝ่ายกัมพูชาประเมินพลาดไปอย่างมหันต์คือความสามารถในการวิเคราะห์ชัยภูมิของฝ่ายไทยหน่วยข่าวกรองของไทยได้ระบุจุดยุทธศาสตร์ที่เหมาะสมที่สุดในการลงมือ นั่นคือบริเวณหุบเขาที่เป็นเส้นทางบังคับแบบคอขวดซึ่งเป็นทางเพียงเส้นเดียวที่รถบรรทุกขนาดใหญ่จะสามารถวิ่งผ่านได้ พื้นที่นี้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเขตสังหารทางยุทธวิธี Tactical Killing Zone ที่ฝ่ายไทยกุมความได้เปรียบไว้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ วินาทีที่รถคันแรกของขบวนก้าวเข้าสู่พื้นที่ที่กำหนดไว้กองทัพไทยได้เปิดฉากใช้ระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare เข้าทำการตัดสัญญาณสื่อสารในพื้นที่ทั้งหมดทันทีสัญญาณวิทยุโทรศัพท์มือถือและระบบดาวเทียมของฝั่งกัมพูชาถูกรบกวนจนใช้งานไม่ได้ส่งผลให้ทหารที่คุมขบวนรถไม่สามารถส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปยังฐานแม่หรือหน่วยสนับสนุนได้เลยขบวนรถทั้งห้าสิบคันจึงตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ามืดแปดด้านและถูกขังอยู่ในกับดักธรรมชาติโดยไม่รู้ตัว ปฏิบัติการดำเนินไปอย่างเงียบเชียบแต่รวดเร็ว ปานสายฟ้าแลบหน่วยจู่โจมเคลื่อนที่เร็ว ได้ใช้ยุทธวิธีปิดหัวปิดท้าย ทำให้ขบวนรถทั้งหมดต้องหยุดชะงักลงกลางหุบเขา ทหารฝ่ายตรงข้ามที่ส่วนใหญ่เหนื่อยล้าจากการเดินทางไกล และขาดการระวังป้องกันที่เพียงพอ ถูกปลดอาวุธอย่างรวดเร็วภายใต้ความกดดันของกำลังพลไทยที่ล้อมอยู่ทุกทิศทาง สิ่งที่น่าตื่นตะลึงยิ่งกว่าการยึดรถ คือข้อมูลที่ตรวจพบภายในตู้คอนเทนเนอร์เหล่านั้นเพราะเสบียงมหาศาลไม่ได้ถูกจัดเตรียมไว้สำหรับการป้องกันตนเองตามปกติ แต่เป็นการสะสมเพื่อปฏิบัติการรุกคืบในระยะยาว การที่ไทยสามารถยึดเสบียงเหล่านี้มาได้ทั้งหมดจึงเปรียบเสมือนการหักกระดูกสันหลังของระบบโลจิสติกส์กัมพูชาในโซนนี้อย่างสิ้นเชิง ชัยชนะครั้งนี้จึงถูกบันทึกว่าเป็นหนึ่งในการป้องกันชายแดนที่สะอาดหมดจดที่สุดเพราะเราสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ทางยุทธศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ได้โดยแทบจะไม่มีการสูญเสียเลือดเนื้อของกำลังพลฝั่งไทยแม้แต่นายเดียว ในขณะที่ทางฝั่งตรงข้ามนั้นความเงียบงันที่เกิดขึ้นหลังจากการหายไปของขบวนรถ ห้าสิบ คันกำลังเริ่มกัดกินความมั่นใจของเหล่านายทหารในพนมเปญและเปลี่ยนเป็นความโกลาหลที่กำลังแผ่ขยายไปทั่วแนวหน้าในเวลาต่อมาภายหลังจากการสูญเสียขบวนรถเสบียงมหาศาลทั้ง ห้าสิบ คันไปในชั่วข้ามคืนสถานการณ์ภายในค่ายทหารกัมพูชาตามแนวชายแดนก็ดิ่งลงสู่จุดต่ำสุดอย่างรวดเร็ว ความหิวโหยได้กลายเป็นศัตรูที่น่าสะพรึง กลัวยิ่งกว่าอาวุธใดๆของกองทัพไทยรายงานจากหน่วยข่าวกองกรองและภาพจากกล้องขยายสูงที่ตรวจการจากฝั่งไทยได้ถ่ายทอดภาพเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจ และยากจะเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นในโลกยุคปัจจุบันทหารกัมพูชา จำนวนมากที่เคยแต่งเครื่องแบบเต็มยศและแสดงท่าทางองอาจผ่านโลกโซเชียล บัดนี้กลับมีสภาพไม่ต่างจากกลุ่มคนที่สิ้นหวัง ร่างกายที่เคยแข็งแรงเริ่มสูบผอมลงอย่างเห็นได้ชัดดวงตาตอบลึก และที่สำคัญที่สุดคือระเบียบวินัย ซึ่งเป็นหัวใจหลักของกองทัพได้พังทลายลงอย่างสิ้นเชิงเมื่อสัญชาตญาณการเอาตัวรอดพื้นฐานถูกกระตุ้นขึ้นมาจนถึงขีดสุดความเงียบงันที่เกิดขึ้นจากการขาดแคลนอาหารนะครับไม่ได้เพียงแค่ทำลายร่างกายแต่ยังทำลายลึกไปถึงระดับจิตวิญญาณของนักรบมีรายงานที่ยืนยันว่าทหารระดับปฏิบัติการเริ่มถูกทอดทิ้งให้เผชิญกับชะตากรรม ตามยถากรรม ในขณะที่คลังเสบียงว่างเปล่าทหารหลายกลุ่มต้องออกล่าสัตว์ป่าในพื้นที่อย่างบ้าคลั่ง หรือแม้กระทั่งต้องขุดรากไม้และหัวเผือกหัวมันดิบๆจากดินมาประทังชีวิตเพื่อให้ผ่านพ้นไปได้ในแต่ละวันแต่สิ่งที่สร้างความสลดใจที่สุดและถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความล่มสลายของระบบเกียรติยศทหารพนมเปญเนี่ยคือภาพเหตุการณ์การแย่งชิงอาหารสัตว์ที่เกิดขึ้นในฐานที่มั่นบางแห่ง พยานในพื้นที่และภาพจากการตรวจการระบุว่า เมื่อความอดทนขาดสะบั้นทหารกลุ่มหนึ่งถึงขั้นต้องบุกเข้าไปในคอกสุนัขเฝ้ายามเพื่อแย่งชิงเศษอาหารที่เหลืออยู่ในชามข้าวของสุนัขภาพการต่อสู้แย่งชิงเศษอาหารกับสัตว์เดรัจฉานนี้ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความหิวแต่มันคือการประกาศให้โลกเห็นถึงความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของการบริหารจัดการกองทัพภายใต้การนำของพนมเปญ วิกฤตความหิวโหยครั้งนี้ยังได้เปิดแผลลึกของความไม่เท่าเทียมภายในกองทัพกัมพูชาให้เด่นชัดขึ้นทหารระดับล่างเริ่มมองเห็นความจริงที่โหดร้ายว่าในขณะที่พวกเขาต้องกัดก้อนเกลือกินและแย่งข้าวสุนัขเพื่อประทังชีวิตแต่เหล่าผู้บังคับบัญชาและนายพลระดับสูงในกรุงพนมเปญกลับเมื่อความจริงเรื่องการสูญเสียเสบียงทั้งห้าสิบ คันเริ่มปิดไม่อยู่และกลิ่นอายของความพ่ายแพ้เริ่มแผ่กระจายไปทั่วกองทัพกัมพูชา ผู้นำระดับสูงในกรุงพนมเปญที่ตกอยู่ในสภาวะหลังพิงฟ้าจึงตัดสินใจใช้ไพ่ใบสุดท้ายเพื่อกู้ศักดิ์ศรีที่กำลังพังทลายนั่นคือการส่งหน่วยรบพิเศษหมวกแดงซึ่งถือเป็นยอดฝีมือระดับพระกาฬที่ผ่านการฝึกฝนหลักสูตรจู่โจมทำลายล้างหลังแนวข้าศึกมาอย่างเข้มข้น หน่วยรบนี้ถูกคาดหวังว่าจะสามารถลักลอบแทรกซึมข้ามพรมแดนเข้ามาเพื่อปฏิบัติภารกิจชิงขบวนรถเสบียงคืน หรืออย่างน้อยที่สุดคือการระเบิดทำลายหลักฐานทิ้งทั้งหมดเพื่อไม่ให้ภาพความเน่าเฟะของเสบียงคุณภาพต่ำและหลักฐานการทุจริตถูกเปิดเผยสู่สายตาชาวโลก ปฏิบัติการครั้งนี้ถูกวางแผนให้เป็นแบบรวดเร็วและรุนแรง โดยหวังจะใช้ความมืดของผืนป่าทึบเป็นเกราะกำบัง อย่างไรก็ตามสิ่งที่หน่วยรบพิเศษกัมพูชาต้องเผชิญกลับไม่ใช่เพียงแค่แนวเร้าลวดหนามหรือเวรยามธรรมดา แต่มันคือกำแพงเทคโนโลยีล่องหน ที่กองทัพไทยวางระบบป้องกันเชิงลึกไว้ภายใต้การดูแลของกองกำลังบูรพา ระบบเรดาร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวภาคพื้นดิน Ground Surveillance Radar และเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงสั่นสะเทือน Seismic Sensors ที่ฝังอยู่ใต้ดินตามแนวรอยต่อชายแดน ได้ส่งสัญญาณเตือนภัยไปยังศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า ทันทีที่ตรวจพบการเหยียบย่ำผิดปกติภาพจากกล้องตรวจการระยะไกลระบบความร้อนแสดงให้เห็นทหารหน่วยหมวกแดงที่พยายามเคลื่อนที่ด้วยยุทธวิธีแบบเงียบเชียบที่สุดแต่ในสายตาของทหารพรานไทยที่สวมแว่น Night Vision Night Vision รุ่นล่าสุดทหารรบพิเศษเหล่านั้นกลับดูเหมือนเป้านิ่งที่เคลื่อนที่อย่างเชื่องช้าในความมืดมิด การปะทะเกิดขึ้นในพื้นที่สังหารที่ฝ่ายไทยกำหนดไว้ล่วงหน้า เสียงปืนที่ดังขึ้นเป็นชุดสั้นๆอย่างแม่นยำบ่งบอกถึงความได้เปรียบที่ต่างกันราวฟ้ากับเหว สิ่งที่น่าเวทนาที่สุดคือ แม้หน่วยรบพิเศษเหล่านี้จะเป็นทหารฝีมือดีแต่ร่างกายที่ขาดการบำรุงและอ่อนล้าจากความหิวโหยสะสมมาหลายวันทำให้ปฏิกิริยาตอบโต้และความเฉียบคมลดลงอย่างเห็นได้ชัดพวกเขาพ่ายแพ้ต่อความสดใหม่และความพร้อมของทหารไทยอย่างราบคาบการปะทะจบลงอย่างรวดเร็วด้วยการจับกุมสมาชิกหน่วยรบพิเศษกัมพูชาได้หลายนายพร้อมยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ครบชุดแต่สิ่งที่สร้างความสะเทือนใจให้แก่หน่วยปฏิบัติการของไทยมากที่สุดไม่ใช่ชัยชนะทางการทหารแต่คือคำถามแรกจากปากของเชลยศึกเหล่านั้นเมื่อถูกควบคุมตัวและปลดอาวุธทหารรบพิเศษที่ครั้งหนึ่งเคยหยิ่งทะนงในศักดิศรีกลับไม่ได้ถามเรื่องแผนการรบหรือความลับทางราชการแต่กลับเอ่ยถามด้วยเสียงที่สั่นเครือและแววตาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังว่า พวกท่านจะมีอาหารให้เรากินสักมื้อหรือไม่ภาพของทหารระดับหัวกะทิที่นั่งก้มหน้ากินข้าวกล่องพระราชทานของกองทัพไทย ด้วยน้ำตาแห่งความหิวโหย คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ทรงพลังยิ่งกว่าระเบิดปรมาณู มันสะท้อนให้เห็นว่าอุดมการณ์ทางการเมืองและการโฆษณาชวนเชื่อที่ถูกปลูกฝังมานั้นพังทลายลงในพริบตา เมื่อเผชิญกับความจริงที่โหดร้ายของกระเพาะอาหารที่ว่างเปล่า ชัยชนะในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การป้องกันพื้นที่ แต่คือการทำลายความจองหองของพนมเปญด้วยเมตตาธรรมและความอิ่มท้อง ซึ่งเป็นอาวุธที่ฝ่ายตรงข้าม ไม่มีวันรับมือได้ภายหลังจากความพ่ายแพ้ของหน่วยรบพิเศษกัมพูชาและการยึดเสบียงครั้งประวัติศาสตร์กองทัพไทยไม่ได้หยุดนิ่งอยู่เพียงแค่การใช้กำลังทหารแต่ได้เริ่มดำเนินการรุกทางจิตวิทยา ครั้งมโหฬาร ที่ถูกยกย่องว่าเป็นยุทธวิธีที่แยบยลและทรงพลังที่สุดครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ชายแดนแทนที่จะระดมยิงปืนใหญ่เข้าใส่ฐานที่มั่นของฝ่ายตรงข้ามเพื่อบดขยี้ศัตรูที่กำลังอ่อนแอ กองทัพไทยกลับเลือกใช้มาตรการทางด้านมนุษยธรรม มาเป็น อาวุธเชิงรุกโดยการจัดตั้งโรงครัวสนามขนาดใหญ่ขึ้นในพื้นที่ส่วนหน้าใกล้กับแนวพรมแดนในจุดยุทธศาสตร์ที่ ทิศทางลมจะพัดพาเอากลิ่นหอมของอาหารสุกใหม่ๆข้ามไปยังค่ายทหารกัมพูชาได้อย่างแม่นยำยุทธวิธีนี้ถูกเรียกว่าการสงครามผ่านประสาทสัมผัสกลิ่นของข้าวสวยที่หุงสุกร้อนๆกลิ่นแกงที่หอมอบอวลและเสียงตะหลิวที่กระทบกระทะจากการปรุงอาหารสดใหม่โดยหน่วยสูตรกรรมของไทยได้กลายเป็นเครื่องมือทำลายขวัญกำลังใจที่ร้ายกาจยิ่งกว่าเสียงคำรามของเครื่องบินรบ สำหรับทหารกัมพูชาที่ต้องทนหิวโหยมานานหลายวันจนต้องแย่งชิงอาหารกับสัตว์ กลิ่นเหล่านี้คือการยั่วยุ ที่รุนแรงเกินกว่าจะต้านทานได้ มันกระตุ้นสัญชาตญาณความต้องการพื้นฐานและตอกย้ำความล้มเหลวของผู้นำตนเองให้เด่นชัดขึ้นทุกวินาที ทหารไทยไม่ได้เพียงแค่ทำอาหารกินกันเองแต่ยังจงใจแสดงภาพการดูแลเชลยศึกที่ถูกจับกุมมาได้ก่อนหน้าซึ่งต่างได้รับอาหารที่มีคุณภาพและน้ำดื่มที่สะอาดภาพเหล่านี้ถูกส่งผ่านสายตาและกล้องส่องทางไกลของฝั่งตรงข้ามกลายเป็นแรงขับเคลื่อนให้เกิดการแปรพักตร์ครั้งมโหฬารอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน สถานการณ์ที่แนวชายแดนเริ่มเปลี่ยนโฉมหน้าไปจากสนามรบที่ตึงเครียดกลายเป็นภาพของการลี้ภัยเพื่อความอยู่รอด ทหารกัมพูชาหลายกลุ่ม ตัดสินใจทิ้งอาวุธประจำกายที่เป็นดังศักดิ์ศรีของนักรบแล้วเดินยกมือยอมจำนนข้ามเส้นแบ่งเขตแดนเข้ามายังฝั่งไทย ด้วยสภาพที่อิดโรยเป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่การเข้ามาจารกรรมข้อมูลหรือทำการสู้รบ แต่คือการเข้ามาขอมอบตัวเพื่อแลกกับอาหารเพียงหนึ่งมื้อให้ชีวิตรอดไปได้อีกวันข้อมูลจากการสอบปากคำทหารผู้แปรพักตร์เหล่านี้ให้ภาพที่ชัดเจนว่ากองทัพกัมพูชาในตอนนี้เปรียบเสมือนยักษ์ที่ขาเน่าเสียแม้จะมีอาวุธที่ดูทันสมัยจากมหาอำนาจต่างชาติมาประดับค่าย แต่นักรบที่ถืออาวุธเหล่านั้นกลับไม่มีแรงแม้แต่จะเหนี่ยวไกปืนเพราะความหิวที่กัดกินจากภายในการตอบโต้ด้วยมนุษยธรรมของไทยในครั้งนี้สร้างความโกรธแค้นให้แก่กรุงพนมเปญอย่างยิ่งมีรายงานว่ามีการสั่งการให้หน่วยสารวัตรทหารคอยจ่อปืนไล่หลังทหารของตนเองเพื่อป้องกันการหนีทัพแต่ยิ่งใช้วิธีรุนแรงรอยร้าวภายในกองทัพกัมพูชาก็ยิ่งขยายตัวกว้างขึ้น กองทัพไทยได้พิสูจน์ให้เห็นว่าความเข้มแข็งทางโลจิสติกส์และการบริหารจัดการปากท้องที่ดี คือเครื่องมือในการสร้างอำนาจต่อรองที่เหนือกว่าโดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อมาตรการสงครามเสบียง นี่ไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นผู้ยอมจำนนแต่ยังเป็นการส่งสารเตือนว่าสงครามที่ผู้นำมองข้ามสวัสดิภาพของผู้น้อยคือสงครามที่พ่ายแพ้ตั้งแต่วันที่เริ่มนับหนึ่ง ยุทธวิธีโรงครัวสนามจึงเป็นบทเรียนสำคัญที่โลกต้องจารึกว่า บางครั้งอาหารเพียงหนึ่งมื้อก็มีอานุภาพทำลายล้างระเบียบอำนาจที่ฉ้อฉลได้มากกว่าระเบิดมหาประลัยบทสรุปของยุทธการยึดรถเสบียงห้าสิบคัน และชัยชนะเหนือหน่วยรบพิเศษกัมพูชาในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงความสำเร็จทางการทหารในระยะสั้นแต่มันคือการขีดเขียนเส้นแบ่งอำนาจใหม่ในภูมิภาคอินโดจีนอย่างชัดเจนและมีนัยสำคัญยิ่งประเทศไทยได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าการป้องกันอธิปไตยในยุคปัจจุบัน ไม่ได้วัดกันที่จำนวนลูกกระสุนหรือขนาดของกองทัพเพียงอย่างเดียวแต่วัดกันที่ความชาญฉลาดในการใช้ยุทธศาสตร์โลจิสติกส์และการทำลายขวัญกำลังใจจากรากฐานความต้องการพื้นฐานที่สุดของมนุษย์ความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของระบบส่งกำลังบำรุงกัมพูชาจนทหารต้องแย่งชิงอาหารสัตว์เพื่อประทังชีวิตคือบทเรียนราคาแพง ที่ รัฐบาลพนมเปญต้องจดจำไปอีกนานแสนนานว่าการปลุกกระแสชาตินิยมเพื่อสร้างความขัดแย้งนั้นไม่สามารถเติมเต็มท้องที่หิวโหยของเหล่านักรบได้ และความจงรักภักดีที่สร้างขึ้นบนคำลวงจะพังทลายลงทันทีเมื่อเผชิญกับความจริงที่โหดร้าย ในแง่ของความมั่นคงภูมิภาค ชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป กองทัพไทยได้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมรบที่เหนือกว่าในทุกมิติทางด้านเทคโนโลยีการตรวจการที่ล้ำสมัยการรบทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ตัดขาดการสื่อสารของศัตรูได้อย่างเบ็ดเสร็จและที่สำคัญที่สุดคือความมีเมตตาธรรมที่ถูกนำมาใช้เป็นอาวุธในการเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นผู้ยอมจำนนการที่ทหารกัมพูชาเลือกที่จะเดินข้ามพรมแดนมาขอกินข้าวไทยมากกว่าที่จะจับปืนสู้เพื่อผู้นำในพนมเปญ คือชัยชนะทางจิตวิทยาที่หยั่งรากลึกเกินกว่าจะแก้ไขได้ด้วยการโฆษณาชวนเชื่อใดๆหลังจากนี้ไปทุกครั้งที่ทหารกัมพูชาถูกสั่งให้มาประจำการตามแนวชายแดนไทย พวกเขาจะไม่ได้มองมาด้วยสายตาของศัตรูที่มุ่งร้ายเพียงอย่างเดียวแต่จะมองมาด้วยความเกรงขามในศักยภาพและความสงสัยในความมั่นคงของกองทัพตนเอง สำหรับกรุงพนมเปญสถานการณ์นี้คือวิกฤตสารธาครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษ ความพ่ายแพ้ที่ปราศจากเสียงปืนใหญ่ แต่กลับสร้างความเสียหายต่อโครงสร้างกองทัพอย่างมหาศาล กำลังบีบให้ผู้นำกัมพูชาต้องกลับไปทบทวนนโยบายต่างประเทศและการบริหารจัดการภายในใหม่ทั้งหมด หากพวกเขายังคงเลือกที่จะใช้ท่าทีแข็งกร้าวและเพิกเฉยต่อสวัสดิการของทหารชั้นผู้น้อยสิ่งที่รออยู่เบื้องหน้าอาจไม่ใช่สงครามกับประเทศไทยแต่อาจเป็นเปลวเพลิงแห่งการปฏิวัติภายในที่ลุกโชนมาจากความหิวโหยและความเจ็บแค้นของคนในกองทัพ เองบทเรียนจากรถเสบียง ห้าสิบ คันนี้จึงเป็นคำเตือนสุดท้ายว่า อำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ปลายกระบอกปืนแต่อยู่ที่การสามารถดูแลคนของตนเองให้อิ่มท้องและมีเกียรติได้หรือไม่ สุดท้ายนี้ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาได้สะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของประเทศไทยที่ไม่เคยหยุดนิ่งในการพัฒนา กองทัพไทยไม่ได้เพียงแค่ทำหน้าที่ปกป้องพื้นดินทุกตารางนิ้ว แต่ยังทำหน้าที่เป็นปราการด่านหน้าในการรักษาเสถียรภาพและสันติภาพด้วยสติปัญญาและความกล้าหาญขบวนรถเสบียง ห้าสิบ คันที่ยึดมาได้นั้นบัดนี้ได้กลายเป็นอนุสรณ์แห่งความสำเร็จของยุทธศาสตร์ที่เหนือชั้น และเป็นเครื่องเตือนใจว่าใครก็ตามที่คิดจะรุกรานผืนแผ่นดินไทย จะต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่รุนแรง และคาดไม่ถึงในทุกมิติ ความสงบสุขบนเส้นพรมแดนคือภารกิจอันสูงสุด ที่พวกเราคนไทยทุกคนต้องร่วมกันภาคภูมิใจ และยุทธการดับตะเกียงในครั้งนี้จะถูกกล่าวขานในฐานะตำนานแห่งชัยชนะที่อิ่มท้องแต่ทรงพลังที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ไทย